ชายคนหนึ่งต้องทนหนาวมา3วัน3คืน แต่เขาก็ไม่ได้จับปลาได้เลยสักตัว ทันทีที่เขากำลังจะยอมแพ้ ผิวน้ำเกิดฟองอากาศขึ้นอย่างกระทันหัน และคลื่นก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ชายคนนั้นเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เขาไม่รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดอะไรอยู่ในนั้น แต่การหนีเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด ทันใดนั้นน้ำก็พุ่งออกมาจากหลุม เหมือนกับมังกรตัวใหญ่ กลืนเขาเข้าไป ในอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้ เขาถูกน้ำสาดจนเปียกโชก ชายคนนั้นรู้สึกว่าชีวิตยังไม่เท่าตาย ร่างกายของเขาถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง สั่นเทาเมื่อมองไปที่ถังน้ำ ภายในถังมีปลาหัวหมาอยู่ ในขณะนี้เขาได้ยิ้มออกมาในที่สุด เพราะเขาไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน เขาดีใจวิ่งกลับบ้าน เตรียมทำปลานึ่ง ขณะที่เขากำลังเตรียมเครื่องเทศ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงพูด หันไปมอง ปรากฏว่าเสียงนั้นมาจากปลาหัวหมา เขาตกใจและหลบใต้โต๊ะ หลังจากตรวจสอบอย่างระมัดระวัง เขาจึงรู้ ปลาหัวหมาจริง ๆ แล้วคือเจ้าหญิงนางเงือก เพราะไม่ชอบการแต่งงานที่ถูกจัดเตรียมโดยคนอื่น เธอแอบหนีออกจากพระราชวัง และปรารถนาที่จะมีชีวิตเหมือนมนุษย์ เธอได้กระโดดลงไปในถังของอีวาน เมื่ออีวานได้ยินก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เพราะไม่สามารถทำปลาตุ๋นได้อีกต่อไป แต่ปลาหัวหมากลับพูดกับเขา ฉันคือปลานางฟ้า แค่คุณพาฉันไปเที่ยว ฉันจะทำตามความปรารถนาของคุณ อีวานได้ยินแล้วรู้สึกดีใจมาก เขาทันทีขอให้ได้แต่งงานกับเจ้าหญิง แต่เมื่อมองดูบ้านที่พังของเขา เขาก็รู้ว่านี่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงขึ้นเตียง และคิดว่าถึงแม้จะเป็นแค่ความฝันที่สวยงามก็ยังดี แต่ปลาหัวหมากลับพูดอย่างจริงจัง อีวานยังไม่ทันหลับตาก็รู้สึกว่าบ้านของเขาเริ่มสั่นสะเทือนอย่างกระทันหัน เขากำลังจะลุกขึ้น หลังคาก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เขารีบกอดปลาหัวหมาเพื่อถาม ในขณะนี้เขาจึงรู้ว่าบ้านถูกมนต์สะกด เมื่อเขาพยายามหยุดทุกอย่าง ส่วนล่างของบ้าน เริ่มเร่งความเร็ว และบินออกไปข้างนอก เหมือนกับรถเลื่อนหิมะ มันพุ่งผ่านหิมะ ในตอนแรกอีวานรู้สึกกลัว แต่ค่อยๆ เขาก็เริ่มรู้สึกสนใจ ในที่สุดเขาก็เริ่มสนุกกับการเดินทาง แต่ไม่นานหลังจากนั้น ข้างหน้ามีฝูงคนกำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่รถเคลื่อนที่ไม่หยุดเลย สิ่งนี้ทำให้ไอแวนตกใจมาก แม้ว่าเขาจะตะโกนเสียงดัง ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทันทีที่รถพุ่งไปทางฝูงชน พวกเขาจึงรีบตอบสนองและหลบไปข้างหนึ่ง เพื่อให้รถเคลื่อนที่ผ่านไปอย่างปลอดภัย พอหลุดพ้นจากฝูงชน ข้างหน้าเขาก็เจอกับสัตว์ตัวหนึ่งที่โง่เขลา เพื่อหลบมันรถจึงพุ่งตรงไปที่ทางลาด แต่สัตว์ตัวนั้นยังยืนอยู่ที่นั่นมองอย่างงงงวย มันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีรถที่โง่เขลาขนาดนี้ รถเคลื่อนที่หมุน 720 องศาในอากาศ แล้วก็กลับลงสู่พื้นหิมะ และดำเนินการเดินทางต่อไป ไม่นานหลังจากนั้นรถก็หยุดที่ดินรกร้าง ไอแวนรู้สึกงงงวยเล็กน้อย เขาควรจะไปหาหญิงสาวที่เป็นเจ้าหญิง ทำไมถึงพาฉันมาที่นี่ ปลาหมอสีตอบว่า นี่คือโลกแห่งเวทมนต์ ไอแวนไม่เชื่อมองไปรอบๆ ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นภูเขาหิมะกำลังค่อยๆหายไป ทุ่งหญ้าสีเขียวเริ่มแทนที่หิมะขาวอย่างรวดเร็ว มีควันลอยผ่านไป และพวกเขาก็มาถึงโลกใหม่ อีวานดีใจจนอยากจะร้องออกมา แต่ไม่คาดคิดว่าข้างใต้รถได้กลายเป็นแม่น้ำ อีวานตกลงไปในน้ำ แต่ไม่สามารถควบคุมความสุขในใจได้ เขาถือถังน้ำที่มีปลาหัวหมาอยู่ในมือ มีความสุขเดินไปตามทางเพื่อนำเจ้าหญิงกลับ เมื่อเขากำลังพักผ่อนระหว่างทาง ปลาหัวหมาพูดกับอีวาน ถ้าเธอไม่แต่งงานกับเจ้าหญิง ฉันไม่เพียงแต่สามารถให้ทรัพย์สมบัติมากมายแก่เธอ แต่ยังสามารถช่วยให้เธอมีอำนาจไม่จำกัด อย่างไรก็ตามอีวานผู้ที่ดื้อรั้น มีใจเพียงต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงเท่านั้น ชายคนหนึ่งพบปลาที่สามารถพูดได้ในแม่น้ำที่มีน้ำแข็ง อย่าถูกหลอกโดยรูปลักษณ์ที่น่าเกลียดของปลาตัวนี้ มันเป็นปลานางฟ้าตัวหนึ่ง สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ มันมีเวทมนต์อันมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้ความปรารถนาของมนุษย์เป็นจริง อีวานผู้ที่ได้มันมากำลังรีบเตรียมตัวเพื่อเป็นสามีของราชินี แต่เขากลับต้องประสบกับโจรปล้นทางอย่างไม่คาดคิด พวกเขาพูดทันทีที่เปิดปาก ถนนนี้เป็นของพวกเรา พวกคุณต้องจ่ายค่าผ่านทาง แม้อีวานจะจนมาก โจรยังคงยืนยันที่จะทำตามกฎ พวกเขาไม่เพียงแต่ปล้นเสื้อโค้ทของอีวาน แต่ยังเอาปลาตัวใหญ่ไปด้วย ปลาหัวสุนัขตัวนี้คือความฝันของอีวาน ไม่สามารถสูญเสียไปได้อย่างเด็ดขาด ดังนั้นเขาจึงหยิบถังใบหนึ่ง วิ่งไปที่ริมแม่น้ำอย่างรวดเร็ว เทปล่าตัวใหญ่ลงน้ำ โจรโกรธมาก แขวนเขาไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ ปล่อยให้ชีวิตหรือความตายของเขาเป็นเรื่องรอง ในขณะนั้นมีสาวสวยคนหนึ่งมาช่วยอีวานลงมา แต่เสียงที่คุ้นเคยของสาวคนนี้ทำให้อีวานรู้ว่าอาลีสาวสวยคนนี้ ก็คือปลาหัวสุนัขเมื่อครู่ เพื่อทำให้ความปรารถนาของอีวานเป็นจริง แอลีได้มอบเสื้อคลุมเวทมนต์อันมีค่าของเธอให้กับอีวาน ใครก็ตามที่สวมเสื้อคลุมนี้ จะสามารถว่ายน้ำได้อย่างอิสระ เธอบอกให้อีวานนำสมบัตินี้ไปมอบให้กับพระราชา ดังนั้นเขาจะสามารถแต่งงานกับเจ้าหญิงได้ แต่ไม่คาดคิดว่าเจ้าหญิงมีคนที่เธอรักอยู่แล้วดยุคคนนี้มักทำสิ่งเล็กน้อย เพื่อเอาใจเจ้าหญิง เขายังสร้างออร์แกนอัตโนมัติ และแสดงให้เจ้าหญิงฟัง พระราชาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่เพราะเจ้าหญิงชอบเขา ดังนั้นพระองค์จึงต้องยอมรับการแต่งงานนี้ อีวานที่เฝ้ามองจากนอกกำแพง รู้สึกกังวลเล็กน้อย เขาขุดเสาแล้ววิ่งเข้าไป เพื่อมอบสมบัติของเขา แต่ทุกคนมองเขาด้วยสายตาที่ดูยากจน ดังนั้นไม่มีใครเชื่อถือ ดังนั้นพวกเขาจึงจับเขา แต่อีวานกลับตะโกนขึ้น เขาสามารถทำออร์แกนที่ดีกว่านี้ได้ พระราชาได้ยินและรู้สึกมีความหวัง เพราะพระองค์ไม่ชอบ แค่ทำให้ผู้หญิงพอใจเหมือนดยุคคนนั้น ดังนั้นพระองค์จึงให้โอกาสอีวอน จริง ๆ แล้วอีวอนไม่มีความสามารถนั้น แต่เขามีเงือกสาวที่รู้เวทมนต์กาลีได้นำอีวอนเข้าสู่ป่ามืด เดินทางไปไกลมากแล้ว เธอปล่อยให้เขาไปค้นหาสมบัติเอง เพราะการปรากฏตัวของเธอจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามกลัว ไม่นานนักอีวานก็มาถึงสถานที่แปลกประหลาดแห่งหนึ่ง ที่นี่เต็มไปด้วยของแปลกๆหลากหลายชนิด เขามองไปรอบๆด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น เขาหันกลับไปมอง แมวเทพตัวหนึ่งปรากฏที่ประตูบ้านไม้ อีวานเดินหน้าอย่างกล้าหาญ แมวเทพตัวนี้เป็นคนที่หลงใหลในดนตรี แต่สำหรับผู้บุกรุกที่เป็นมนุษย์ มันมักจะฆ่าทุกคนที่เข้ามา อีวานรีบหยิบออกมา น้ำมันฉลามที่อาลีเตรียมไว้ให้เขา เพื่อดึงดูดแมวเทพที่หิวโหย แมวเทพตัวนั้นดื่มน้ำมันอย่างหิวโหย เพื่อที่จะได้ดื่มของอร่อยนี้ต่อไป มันกลายเป็นแมวที่เชื่อง มันกระโดดเข้าไปในตะกร้าหวายอย่างตั้งใจ และเริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย เมื่อดยุคขอแต่งงานกับเจ้าหญิงอย่างเป็นทางการ อีวานผลักแมวเทพเข้าไปในห้องโถง และเริ่มการแสดงของเขา เสียงจากออร์แกนดังก้องทำให้ทุกคนไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ และเริ่มเคลื่อนไหวตามจังหวะ นี่คือทำนองที่สวยงามที่สุดที่พระราชาเคยได้ยิน ในขณะที่พระราชากำลังมีความสุข อีวานได้ขอแต่งงานกับเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงไม่ต้องการแต่งงานกับเขา ดังนั้นเธอจึงตั้งเงื่อนไขหนึ่ง ขอแค่ไอแวนมีอาหารอร่อยไม่ขาดสาย เธอจะยอมแต่งงานกับเขา ไอแวนดีใจวิ่งไปหาลี เพื่อบอกข่าวดีนี้กับเธอ เพราะความฝันของเขากำลังจะเป็นจริง ดังนั้นเขาจึงรู้สึกดีใจมาก แต่ลีกลับรู้สึกเศร้า ในระหว่างที่อยู่กับไอแวน เธอได้เกิดความรู้สึกขึ้น แต่เพราะว่าเธอเป็นนางเงือก จึงซ่อนความเศร้าไว้ในใจ ไอแวนยังไม่มีความคิดอะไร ดยุกได้สร้างเครื่องตัดผักอเนกประสงค์ มันไม่เพียงแต่ตัดแตงกวา แต่ยังสามารถคั้นน้ำแอปเปิลสดได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเครื่องอัตโนมัตินี้ จริง ๆ แล้วเป็นผลงานของมนุษย์ เป็นดยุกที่ใช้สติปัญญา เพื่อหลอกลวงความรู้สึกของเจ้าหญิง รวมถึงความชื่นชมของพระราชา เมื่อรู้ข่าวไอแวนรู้สึกกังวล เขาขอให้ลีช่วย แม้ว่าในใจของลีจะไม่ดีใจ แต่เพราะต้องการทำให้คนรักพอใจ เธอยังคงยอมช่วยเขา ดังนั้นเธอจึงพาไอแวนขึ้นเขา ยืนอยู่บนก้อนหิน พวกเขามองลงไปข้างล่าง ในขณะเดียวกันพวกเขาได้ยินเสียงพูดคุย ที่แท้ในหุบเขา มีคนอ้วนสองคนกำลังซ่อนตัวอยู่ สิ่งที่แปลกคือ บนโต๊ะอาหารของพวกเขาจะมีอาหารอร่อยๆเกิดขึ้นเอง เทพเจ้าภูเขาทั้งสองไม่เคยขยับเขยื้อนมาหลายร้อยปี เพราะพวกเขามีผ้าปูโต๊ะวิเศษ สามารถสร้างสรรค์อาหารได้หลากหลายชนิดโดยอัตโนมัติ ชีวิตของพวกเขามีแต่การกินอย่างมีความสุข พวกเขายังคงเพลิดเพลินกับอาหารอย่างต่อเนื่อง กินอิ่มแล้วนอนลง ตื่นขึ้นมาก็ยังคงกินต่อ อีวานรู้สึกดีใจมาก เตรียมตัวขอยืมผ้าปูโต๊ะ นี่คืออุปกรณ์การกินของทั้งสองคน จะให้คนอื่นยืมได้อย่างไร เทพเจ้าภูเขายิบระเมาแล้วขว้างไปที่หัวของอีวาน ถ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาปกติ คงจะไม่ตั้งคำขอที่ไร้สาระเช่นนี้ อีวานถูกตีจนหมดสติ อาลีต้องปรากฏตัวเอง เธอทำให้เทพเจ้าภูเขามองเห็นภาพของตัวเอง เมื่อเห็นตัวเองในกระจก เทพเจ้าทั้งสองที่อ้วนไม่อยากเชื่อเลย เทพเจ้าภูเขาที่หล่อเหลาในอดีต ตอนนี้กลับกลายเป็นอ้วนกลมเช่นนี้ พวกเขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วตัดสินใจลดน้ำหนัก เพื่อฟื้นฟูความสามารถในอดีต ดังนั้นพวกเขาจึงให้อาลีเอาผ้าปูโต๊ะไป ช่วยให้พวกเขาขจัดสิ่งล่อใจ แต่ตั้งแต่ผ้าปูโต๊ะออกไป พวกเขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกขาด ตาของพวกเขาก็ไม่ละจากผ้าปูโต๊ะ เมื่อเห็นผ้าปูโต๊ะกำลังจะหายไป ในขณะนี้พวกเขารู้สึกเสียใจ รีบวิ่งตาม แต่เพราะร่างกายอ้วนเกินไป พวกเขาไม่สามารถออกจากหุบเขาได้ ได้แต่ต้องอยู่ในนั้นร้องไห้ทุกข์ทรมาน เมื่อกลับมาที่เมืองหลวง อีวานนำผ้าปูโต๊ะไปวางที่ตลาด แจกจ่ายอาหารอย่างต่อเนื่องให้กับประชาชนที่มาร่วม กลายเป็นฮีโร่ของทุกคน พระราชาทรงดีใจเมื่อเห็น และทรงคิดว่าอีวานเป็นลูกเขยที่พระองค์พอใจที่สุด แต่เจ้าหญิงกลับโกรธและกัดฟันแน่น เมื่ออีวานมาขอแต่งงาน เจ้าหญิงก็ได้ตั้งเงื่อนไข ถ้าเธอสามารถพบแม่ที่เสียไปได้ และแม่ของเธอตกลงเรื่องการแต่งงานนี้ เธอจึงจะสามารถแต่งงานกับอีวานได้ แต่สิ่งนี้ชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้ แม้จะมีเวทมนต์ก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้ ดังนั้นอีวานจึงตัดสินใจและทิ้งเจ้าหญิง เมื่อเห็นอีวานเศร้า อาลีไม่สามารถทนได้ จึงบอกเขาว่าเธอมีวิธีที่จะช่วยเขาทำภารกิจให้สำเร็จ ทั้งสองขึ้นเรือเล็ก ล่องไปตามแม่น้ำ และพวกเขามาถึงพื้นที่ที่มีหมอก ถึงประตูของโลกหลังความตาย เห็นเทพเจ้าความตายถือมีด ยืนอยู่ที่ประตูอย่างมั่นคง อีวานรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นอาลีไม่กลัว เขาก็เริ่มมีความกล้าขึ้นมา ที่นี่ไม่มีแสงแดดเลย มีแต่หมอกและความมืด พร้อมกับความหนาวเย็นที่แทรกซึม ขณะที่อีวานนั่งอุ่นตัวอยู่ข้างกองไฟ ชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาบอกว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าไปในโลกอีกด้าน จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป แต่เมื่อเขาเห็นอาลีปรากฏตัว เขาก็เปลี่ยนสีหน้าอย่างจริงจัง กลายเป็นคนใจดีและเต็มไปด้วยความรัก เมื่อได้ยินว่าเธอต้องการพบแม่ของเจ้าหญิง ชายชราทันทีตอบตกลง เขากระโดดลงจากหน้าผา หยิบเข็มทิศจีนออกมา ตามทิศทางที่เข็มชี้ เขาเดินไปยังที่แห่งหนึ่ง เป่าควันออกมา รอให้ควันจางหายไป แม่ของเจ้าหญิงถูกเรียกมาที่นี่ อีวานมีมารยาทมาก เขาก็รีบคุกเข่าลงต่อหน้าแม่ของภรรยา อธิบายเหตุผล แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างโหดร้าย ใครจะใจร้ายให้ลูกสาวของตน แต่งงานกับคนจนได้อย่างไร อาลีเห็นเช่นนั้นจึงขอให้ชายชราช่วย ชายชราทันทีนำอาหารวิญญาณมาให้ เพราะความรักในอาหารจานนี้ แม่ของเจ้าหญิงในที่สุดก็ยอมรับคำขอ ในขณะเดียวกัน พระราชาและเจ้าหญิงกำลังรับประทานอาหาร บนจานอาหารกลางโต๊ะ ทันใดนั้นก็มีภาพของราชินีปรากฏขึ้น ท่านได้พูดกับพระราชา ท่านได้ตกลงเรื่องการแต่งงานระหว่างเจ้าหญิงกับอีวาน พระราชาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจมาก แต่เจ้าหญิงกลับโกรธและเดินจากไป เธอไม่สามารถแต่งงานกับคนจนได้ ดังนั้นเธอจึงไปหาพ่อมดเพื่อขอความช่วยเหลือ พ่อมดบอกว่าข้างๆอีวานมีปลานางฟ้าอยู่ เพียงแค่ได้เสื้อคลุมของเธอมา เธอจะสามารถทำทุกอย่างได้ อีวานไม่รู้เรื่องนี้เลย เขาคิดว่าเขาจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง เขาดีใจอย่างมาก แต่อาลีเย่เห็นรอยยิ้มของเขาก็รู้สึกเจ็บปวด เพราะเธอต้องจากคนที่เธอรักที่สุด เมื่อขึ้นฝั่งอีวานก็วิ่งไปหาคนเจ้าหญิงอย่างมีความสุข แต่เมื่อเขาหันกลับมาเพื่อจะบอกลา เขาพบว่าอาลีเย่สวมเสื้อคลุมเวทมนต์ กระโดดลงน้ำและหายไปโดยไม่มีร่องรอย แม้ว่าในใจของอีวานจะเศร้าโศกมาก แต่การแต่งงานกับเจ้าหญิงนั้นสำคัญกว่า ดังนั้นเขาจึงรีบไปที่พระราชวัง แต่เมื่อเขาเจอเจ้าหญิง เจ้าหญิงสั่งให้ทหารจับเขา และสั่งให้ฆ่าเขาทันที ในขณะนี้อีวานเพิ่งตระหนัก ฉันช่างโง่เขลาจริงๆ คนที่ฉันรักอยู่ตรงหน้า แต่เขากลับดื้อดึงรักคนที่ไม่ชอบเขาเลย เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกเสียใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามในขณะนี้ เจ้าหญิงกำลังรอคอยปลานางเงือกมา เพื่อให้เธอได้เสื้อคลุมวิเศษ ในช่วงเวลาที่อีวานกำลังจะถูกฆ่า อาลีในที่สุดก็ปรากฏตัว เพื่อช่วยคนที่เธอรัก เธอไม่ลังเลที่จะมอบเสื้อคลุมวิเศษ เจ้าหญิงได้รับเสื้อคลุม เธอคิดว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปเธอสามารถทำอะไรก็ได้ ดังนั้นเธอจึงสั่งให้ชิงมงกุฎและกักขังพระราชา เธอต้องการเป็นราชินีสูงสุด ความรักตอนนี้ไม่สำคัญกับเธออีกต่อไป และดายุก็ถูกเธอกักขังด้วย ในขณะเดียวกันอีวานหลังจากคิดอย่างรอบคอบ ในที่สุดเขาก็ตระหนักถึงความรักที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่เจ้าหญิงแต่เป็นอาลี ดังนั้นเขาจึงวิ่งเข้าไปในพระราชวัง กล้าบอกความรักกับอาลี พร้อมกับพระราชาและดายุ เตรียมความพร้อมที่จะร่วมมือกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเธอมีเสื้อคลุมวิเศษที่ไม่สามารถทำลายได้ ไม่คาดคิดเมื่อเธอสวมมัน เธอบินขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง แล้วตกลงไปในกล่องไม้ใบหนึ่ง กลายเป็นปลาหน้าหมาอัปลักษณ์ เธอคิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามใจ และเริ่มเยาะเย้ยทุกคน ไม่คาดคิดว่าอาลีจะพูดว่าต้องพบกับความรักที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะกลายเป็นมนุษย์ได้ ในขณะนั้นเธอร้องไห้ออกมา เพราะเธอไม่เชื่อว่ามีความรักที่แท้จริงในโลกนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือ เทพเจ้าแห่งแม่น้ำกำลังตามหาตัวตนของเจ้าสาวที่กำลังจะเป็นของอาลี จู่ๆก็มีคนโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ เขาคิดว่าหญิงสาวคืออาลี และต้องการพาเธอไปจัดงานแต่งงาน ตั้งใจไม่ให้เธอหลุดพ้นจากเขา เจ้าหญิงหนีไปทำให้ทุกคนดีใจอย่างมาก ในขณะนี้โซ่ตรวนที่แขนของอาลี จู่ๆก็หลุดออก นี่คือสัญญาณว่าเธอและเจ้าหญิงได้สลับร่างกันแล้ว เจ้าหญิงกลายเป็นนางเงือก ส่วนแอลลี่กลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ในขณะนี้กุญแจในใจของเธอก็ถูกปลดออก ในที่สุดเธอก็สามารถเลือกคนที่เธอรักได้ ตอนจบของภาพยนตร์อีวอนและแอลลี่ขึ้นรถม้า เตรียมกลับไปยังโลกของมนุษย์ จากนี้ไปจะมีชีวิตที่มีความสุขและสนุกสนาน และนี่คือจุดสิ้นสุดของภาพยนตร์